เรื่องย่อละครร่านดอกงิ้ว นาว สาวชาวเขาวัย 17 ปี รีบเข้ากรุงเทพ ทันทีที่รู้ว่าตัวเองท้อง เพื่อตามหาพิทูล ผู้บริหารหนุ่มหล่อของบริษัทพีทเมดิคอลเพื่อทวงสัญญาที่พิทูลจะมาสู่ขอนาวจากพ่อแม่ แต่นาวพบว่าพิทูลกำลังจะแต่งงานกับเพ็ญพยมไฮโซสาวที่หลงรักและยอมทุ่มเงินเข้าช่วยอุ้มธุรกิจของพิทูล เพ็ญพยมทนไม่ได้ที่นาวมาทวงสิทธิ์จึงสั่งเก็บนาวอย่างโหดเหี้ยม แต่พ่อเลี้ยงพันลือเจ้าของโรงแรมเครือพันนารายณ์เพื่อนของพิทูลช่วยเหลือนาวไว้ ลีพ่อของนาวโดนครอบครัวซอคู่ปรับของนาวเหยียดหยามให้อับอายจนต้องเผาบ้านฆ่าตัวตาย นาวแค้นที่ชีวิตพังเพราะพิทูล นาววางแผนใช้ร่างกายและเด็กในท้องจับพันลือ แต่พันลือเป็นหมันทำให้นาวสิ้นหวัง นาวลงมือทำแท้งตัวเองจนอาการปางตายทำให้พันลือรู้สึกละอายใจที่ฉวยโอกาส พันลือตัดสินใจ ยอมรับเด็กในท้องนาวเป็นลูก เมื่อนาวคลอดลูกศร พันลือให้นาวเปลี่ยนชื่อเป็นสร้อยสน และจดทะเบียนรับเป็นภรรยา สร้างความผิดหวังให้กับอนนบหนุ่มชาวเขาว่าที่คุณหมอที่แอบหลงรักสร้อยสนมาตั้งแต่เด็ก ต่อมาพันลือเสียชีวิต สร้อยสนต้องเข้ามาบริหารงานแทน โดยมีปัดเลขาของพันลือคอยสอนงานและช่วยบริหารงานทุกอย่าง ด้านพิทูลหลังแต่งงานและพบว่าเพ็ญพยมไม่สามารถมีลูกให้เขาได้ดังใจหวัง เขาจึงใช้ชีวิตเป็นเพลย์บอยต่อไป ส่วนเพ็ญพยมคอยตามราวีผู้หญิงทุกคนจนอื้อฉาวไม่เว้นวัน ถึงชีวิตคู่จะร้อนเป็นไฟ แต่ความรักทำให้เพ็ญพยมไม่อาจตัดใจเลิกรากับพิทูลได้ 20 ปีต่อมาเพ็ญพยมโดนบีบให้ลงจากตำแหน่งเพราะข่าวเช้าของเพ็ญพยมกับพิทูลแต่เพราะสร้อยสนที่เข้ามาช่วยเหลือโดยอ้างความเป็นเพื่อนที่พันลือมีกับพิทูลมาก่อนทำให้เพ็ญพยมรอดมาได้สร้อยสนสะใจที่พิทูลกับเพ็ญพยมจำสร้อยสนไม่ได้สร้อยสนวางแผนแทรกแซงในธุรกิจและชีวิตคู่เพื่อทำให้เพ็ญพยมทุกข์ทรมานกับปัญหาที่รุมเร้าราวกับตกนรกทั้งเป็น โยธินหลานชายของเพ็ญพยมเข้ามาทำงานที่โรงแรมเพราะแอบชอบลูกศร เมื่อโยธินได้เห็นสร้อยสนทำร้ายจิตใจลูกศรด้วยความเกลียดชังทำให้โยธินคอยช่วยเหลือลูกศรอยู่ตลอดเวลาสร้อยสนจ้างไซลายมาปั่นหัวเพ็ญพยมและยั่วยวนจนพิทูลลุ่มหลงสร้อยสนหัวปักหัวปั๊มปัดพยายามตลบหลังสร้อยสน ด้วยการบอกเพ็ญพยมว่าแท้จริงแล้วสร้อยสนคือคนที่กำลังทำลายชีวิตของเพ็ญพยมอยู่ทำให้เธอถึงกับคลุ้มคลั่งที่โดนหักหลังเธอตบตีสร้อยสนแต่พิทูลปกป้องสร้อยสนและตัดสินใจฟ้องหย่าเพ็ญพยมเพื่อหวังไปเกาะสร้อยสนแต่สร้อยสนดึงโยธินมาอ้างเป็นคนรักทำให้ลูกศรรับไม่ได้ที่แม่กับชายที่รักหักหลังความเจ็บช้ำของลูกศรเปิดทางให้พิทูลและลูกศรใกล้ชิดกันจนถึงขั้นจดทะเบียนสมรสกันโดยที่ทั้งคู่ไม่เคยรู้ถึงความลับที่สร้อยสนพยายามปิดบังเอาไว้และแล้วแผนการแก้แค้นที่ไม่ทันได้วางเอาไว้แต่กลับได้ผลดีที่สุดของสร้อยสนก็เกิดขึ้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อได้ในละครร่านดอกงิ้วที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา 20:15 น.นะคะทางช่อง8กดเลข27ค่ะละครร่านดอกงิ้วเริ่มตอนแรกวันอังคารที่4 มกราคม 2565 ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะเมื่อชมคลิปนี้แล้วกดไลค์กดติดตามช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ